กลุ่ม CP ปรับโครงสร้างโยกกิจการโลตัสไปให้ Makro ถือหุ้น ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยแอป Blockdit อยากได้ไอเดียใหม่ๆ ลองใช้ Blockdit บริษัทในกลุ่ม CP ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ทั้ง CP All CPF และ Makro ได้มีการแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์เรื่องการปรับโครงสร้างการถือหุ้นภายในกลุ่มบริษัทนะคะ โดยมีเอกสารชี้แจงออกมาเนี่ยกว่า หนึ่งร้อย หน้า หลายคนเห็นแล้วอาจจะมึนแล้วก็ไม่เข้าใจได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง ลงทุนแมนจะมาสรุปให้ฟังค่ะ เริ่มต้นจากกลุ่ม CP นั้นจะมีการโอนกิจการทั้งหมดของ โลตัส ที่ตอนนี้ถือหุ้นโดยบริษัทของ CP ทั้ง สาม บริษัทนะคะ นั่นก็คือ CP All เจ้าของ เซเว่น อีเลฟเว่น CPM หรือ CP Merchandising ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ CPF CPH หรือเจริญโภคภัณฑ์โฮลดิ้ง ซึ่งเป็นบริษัทลูกของบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์โดยตรง โดยจะมีการโอนหุ้นทั้งหมดนะคะที่ถืออยู่ในโลตัสเนี่ยไปให้กับบริษัทสยามแม็คโครจำกัดมหาชน โดยการรับกิจการโลตัสในครั้งนี้เนี่ยนะคะ Makro ก็ไม่ได้รับมามือเปล่าค่ะแต่ Makro เองเนี่ยจะมีการออกหุ้นเพิ่มทุนของ Makro เอง เป็นการตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นโลตัสเดิมทั้ง สาม รายอย่าง CP All CPM แล้วก็ CPH ด้วย ย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ ต้องบอกว่า CP All เนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อยู่ใน Makro ค่ะ โดย CP All นั้นถือหุ้น Makro อยู่ในสัดส่วน เก้าสิบสามจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลืออีกประมาณเกือบๆ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ เป็นผู้ถือหุ้นรายย่อยค่ะแต่พอมีดีลนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็แปลว่าหลังจากนี้นะคะ Makro เองเนี่ยจะต้องมีจำนวนหุ้นที่เยอะขึ้น แล้วก็จะมีผู้ถือหุ้นหน้าใหม่เข้ามาถือหุ้น Makro ด้วย นั่นก็คือ CPM และ CPH นั่นเอง โดยสัดส่วนการถือหุ้นหลังจากดีลนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะคะ โดย CP All นั้นจะถือหุ้น Makro ลดลงเหลือ หกสิบห้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ CPM นั้นจะเข้ามาถือหุ้น Makro ในสัดส่วน สิบจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ CPH จะเข้ามาถือหุ้น Makro ในสัดส่วน ยี่สิบจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ยก็จะมีสัดส่วนถือหุ้น Makro ลดลงจาก หกจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ จะลงมาเหลืออยู่ สามจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะเห็นได้นะคะว่าผู้ถือหุ้นรายย่อย Makro เนี่ยถูก dilute หรือว่าถูกลดสัดส่วนการถือหุ้น Makro ลงมาเกือบครึ่งหนึ่งหลังจากดีลนี้ เพื่อที่จะแลกกับการที่ได้กิจการโลตัสเข้ามาอยู่ใน Makro นั่นเอง สรุปง่ายๆอีกทีก็คือว่าหลังจากดีลนี้นะคะ บริษัท Makro เนี่ยจะกลายเป็นเจ้าของทั้งกิจการ Makro ของตัวเอง และกิจการโลตัสที่รับเข้ามา ส่วนผู้ถือหุ้นรายย่อย Makro เดิมเนี่ยก็ต้องยอมถูกลดสัดส่วนการถือหุ้นลงครึ่งหนึ่ง คำถามก็คือแล้วมันจะคุ้มค่าหรือเปล่าสำหรับผู้ถือหุ้นรายย่อยที่ถือหุ้น Makro อยู่ ก็ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยแล้วแต่ความเห็นของนักลงทุนแต่ละคนที่มีต่อมูลค่ากิจการของโลตัสค่ะ เพราะว่าถ้าผู้ถือหุ้นรายย่อย Makro เนี่ยนะคะคิดว่าโลตัสเองเนี่ยควรจะมีมูลค่าน้อยกว่ากิจการ Makro เดิมมากๆ การที่ถูก dilute ในหุ้น Makro ครั้งนี้ดีลนี้ก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มค่ะแต่ถ้ามองในมุมกลับกันนะคะ ผู้ถือหุ้นเนี่ยมองว่าตัวโลตัสมีมูลค่ามากกว่ากิจการ Makro เดิม ดีลนี้เนี่ยก็อาจจะมีความคุ้มค่าขึ้นมานะคะ สำหรับผู้ถือหุ้นของ CP All เนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ CP all เองจะมีสัดส่วนการถือหุ้น Makro น้อยลงหลังจากดีลนี้นะคะ จากเดิมเนี่ยที่ถืออยู่ใน Makro เก้าสิบสามจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ จะลดลงมาเหลือ หกสิบห้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะเสมือนว่าตัว CP all เองเนี่ยมีการแบ่งหุ้นเดิมที่ตัวเองเคยถืออยู่ไปให้กับ CPM และ CPH เข้ามาร่วมถือ Makro ด้วยซึ่งก็แลกกับการที่ CP all นั้นจะมีส่วนได้ส่วนเสียในกิจการโลตัสมากขึ้นกว่าเดิม จากเดิมเนี่ยที่มีส่วนได้เสียในโลตัสเนี่ยนะคะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นสัดส่วน หกสิบห้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่า CP all เนี่ยมาถือโลตัสผ่านการถือหุ้น Makro นั่นเองซึ่งหลังจากดีลนี้นะคะก็ต้องบอกว่า CP all เองเนี่ยก็ยังนับว่าเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ที่มีสัดส่วนอยู่ หกสิบห้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใน Makro นะคะทำให้ CP all เองเนี่ยยังสามารถ consolidate หรือว่ารวมงบการเงินของ Makro เนี่ยเข้ามาอยู่ที่บริษัท CP all เดิมได้อยู่ และถ้ามามองในมุมผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับงบการเงินของ CP all นะคะ ก็ต้องบอกว่ารายได้รวมของ CP all เนี่ยจะดูมากขึ้นในงบการเงินหลังจากดีลนี้ค่ะ เพราะจะมีรายได้ของกิจการโลตัสเนี่ยเข้ามาอยู่ในรายได้รวมของ CP all ทั้งหมดนะคะซึ่งแตกต่างจากเดิมที่ CP all เนี่ยจะรับรู้การถือกิจการโลตัสอยู่ในแค่ส่วนแบ่งกำไรขาดทุนเท่านั้น แต่หลังจากดีลนี้เนี่ยจะมีการ consolidate รายได้ของโลตัสเข้ามาด้วย และสำหรับผู้ถือหุ้นของ CPF เองล่ะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ต้องบอกว่าผู้ถือหุ้นของ CPF อาจจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากนักค่ะ เพราะว่าแต่เดิมเนี่ย CPF นั้นก็จะเกี่ยวข้องกับกิจการโลตัสแบบอ้อมๆนะคะ ผ่านการถือหุ้น CP all แล้วก็ CPM นอกจากนี้นะคะยังมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกค่ะว่าหลังจากดีลนี้เสร็จนะคะ Makro เนี่ยจะมีการเสนอขายหุ้นต่อสาธารณะอีกไม่เกิน สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะให้สัดส่วนผู้ถือหุ้นรายย่อย หรือว่า Free Float เนี่ยเพิ่มให้ถึงเกณฑ์ตามที่ตลาดหลักทรัพย์กำหนดที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ มาถึงตรงนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ แล้วทำไมจะต้องโยกกิจการโลตัสมาอยู่ใต้ Makro ด้วยล่ะ เบื้องหลังของดีลนี้อาจมีหลายเหตุผลนะคะ แต่เป็นที่น่าสังเกตค่ะว่า Makro เนี่ยเป็นบริษัทเดียวในกลุ่ม CP ที่ตอนนี้ยังมีหนี้ไม่มากนะคะ และหลายคนก็คงรู้กันนะคะว่า โลตัส เองเนี่ยน่าจะเป็นธุรกิจที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการล็อกดาวน์ในวิกฤตโควิดครั้งนี้ และการที่โยกกิจการโลตัสมาในบริษัท Makro นั้นเนี่ยก็น่าจะทำให้โลตัสเองสามารถมีสภาพคล่องเพิ่มเติมจากการช่วยเหลือของ Makro ได้ และถ้าให้เชื่อมโยงความสัมพันธ์ทั้งหมดนี้ก็จะเห็นได้นะคะว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นประเด็นหลักเลยในดีลนี้ก็คือกิจการโลตัสนั่นเอง และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือ CP all เองจะมีส่วนได้เสียในโลตัสมากขึ้นอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Makro เองก็จะมีส่วนได้เสียในโลตัสมากขึ้นแบบมีนัยสำคัญเลยค่ะ ซึ่งก็มีขนาดมูลค่าเท่ากับกิจการ Makro ทั้งกิจการเดิมเลยทีเดียว ส่วน CPH เองก็จะถือหุ้นในโลตัสน้อยลงนะคะ แต่ก็ได้มาถือหุ้น Makro มากขึ้นแทน เรื่องนี้นะคะอาจบอกได้เป็นในค่ะว่า CPH หรือว่าเจริญโภคภัณฑ์โฮลดิ้งนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทลูกของบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์โดยตรงเนี่ยนะคะ อยากจะลดการมีส่วนได้เสียในกิจการโลตัสค่ะแต่อยากจะเพิ่มการมีส่วนได้เสียในกิจการ Makro และอีกสาเหตุหนึ่งก็คงจะเป็นกิจการโลตัสนะคะ ที่มีลักษณะคล้าย Makro อยู่มาก ซึ่งก็เป็นกิจการค้าปลีกที่เน้นขายราคาถูกเป็นหลัก การรวมกันของสองกิจการนี้ภายใต้บริษัทเดียวกันเนี่ยก็น่าจะทำให้เกิดการ synergy กันไม่มากก็น้อยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคเนี่ยก็แอบน่าตกใจไม่แพ้กันนะคะ เพราะต่อไปนี้ถ้าเราคิดจะซื้อสินค้าราคาถูก ไม่ว่าเราจะเดินเข้าโลตัสหรือ Makro สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สองร้านนี้จะมีเจ้าของเป็นบริษัทเดียวกันนั่นเองค่ะ การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ตอนนี้เลย